โอ้เจอทางแคบจัดครับ แย่แล้วลองอาร์ตเนี่ย สวัสดีครับอยู่กับช่องสจดำซิ่งครับผม วันนี้จะให้ดูฝีมือการถอยเทดินของ เสียอาร์ตซิ่งรถบรรทุกครับ โอ้ดาวจ้าตรานอนเลย เราจะถอยยาวมานี่ครับ โอ้ เละเด้อลูกพี่
เรียกทานนี่ย
ทางแคบครับ ติดกระจกมองไม่เห็น น่าจะไปเทนู่นแหละ ไกลๆนู่นเลย <coughs> เจียบนี่ นี่ต้นนี้นี่ สองต้นนี่
นี่
นี่เจียบอันนี้นี่ นี่เจียบอันนี้เห
โอ้เจียมทมละ
เตียนมันอยู่ พี่มือมันเคยนี่แบบปานนี่
พี่ดาวนี่
บาท เอา มา <laughs> ดูเจียวกับเจ้าเตี้ยอย่างกี้เตี้ยอย่างกี้เลย จับเตี้ยอย่างกี้มากัดบ้านเดิมนี่ โอ้แคบจัดครับ เบาเบาเบา เอา แอบซ้ายน้อย โอ้อันตรายดิ โอ้ต้นไม้เขาดินี่
ให้แต่รถเสียงานรถเสียง
<laughs> ปล่อยขยันเลยจ้ะ
ว่าจะเอาคน
ปล่อยขยันเลย
เฮ้ย
เอา
นั่นผมนะ
พูดดินมันยุบเลยครับ เฉียบเนื้อนี่ เตะเวนออกลิ หรือพี่เจ้ากระโลโทยลิใจ เพลเฮ้ย
เรื่องให้หมดเลย
เบียบอนคือเดิมอะนี่ไปเลยชื้น
บ้านรถโชค รถโชค
เอา อู้ดูดินครับ ไม่รอดหรอกไม่รอดพอ ไม่ไหวหรอก
เทเลยเทเลย
เทเลยตรงนี้แหละ
ไปเจ้า
ลิ อยู่ไกลด้วยครับต้องช่วยตัวเองนะนี่ถ้ามันติดอะ
ไม่ได้เราพูด
มันดอลได้เสริม โอ้
ดับรถ ดาบักพวกกันเดี๋ยวเรา
ถอยน้อยถอยน้อย พอพอพอ ยกเลยยกเลย เจอทางยุบเลยครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูตอนออกมันจะออกแบบไหนเลยพี่ โอ้นี่ไอตอนขาออกนี่ ขากระจกน่าจะไม่เหลือครับ ว่าต้นยูคามันเยอะนะแล้วทางมันแคบครับ พอทางมันแคบมันก็ ถูกับกระจกแล้ว ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง หน้าขุดดินแล้วครับ ช่วงทำงานของรถดำรถแมคโครแล้วครับตอนนี้ ก็จะมีคลิปพวกรถดำให้ชมบ่อยๆครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ
มาเจตนา จ้า
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ